เอาละครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับหัวไร่ไปนา Channel นะครับเกษตรมือใหม่ใครๆก็ทำได้นะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการทำเกษตรเนาะก็จะเป็นถังฉีดพ่นยานะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์นะครับ พ่นยาหรือว่าพ่น อะไรก็ช่างเถอะนะครับพ่นปุ๋ยพ่นทางใบอย่างนี้นะครับ เราก็จะใช้ถังนะครับ ตัวนี้จะเป็นถังใช้แบบโยกนะครับ โยกฉีด ผมซื้อตัวนี้ผมซื้อผ่าน Shopee นะครับ ก็เลยเขาก็จะมาแบบนี้เลยนะครับ เขาก็จะมาแบบนี้เลยเนาะ ก็ ใครที่ประกอบไม่เป็นเนาะเดี๋ยวจะให้พ่อผมสอนประกอบนะครับ อ่ะพอดำเนินการเลย
อันนี้ประกอบใส่หัวฉีดนะครับ ตัวนี้จะเอา
ตัวนี้หัวฉีดมีหลายแบบหรอปะ
ตัวไหนมีหลายแบบจะเอาหัวเดี่ยวหัว ไปใส่ก็ได้หมดทั้งแหละ
อ๋อตัวนี้เป็นหัวฉีด
แล้วแต่
หัวฉีดที่แถมมาจะมีสามรุ่นเนาะ
เราเราจะใส่แบบไหนก็ได้
จะมีสามรุ่น นี้เลยนะครับ เราต้องแยกออกก่อน
เราถนัดตัวไหนจะเราจะฉีดตัวไหนเราก็ฉีดได้
เนี่ยพวกนี้ทำอะไรมา
นี่กิ๊บรัดสายโยกไง
อ๋อ
อันนี้แล้วก็ มาใส่หัวถังเลยนี่ ยาวไป
ขอดูหน่อยป่ะ
อืม
ตัวนี้ เป็นอย่างนี้นะครับมันจะเป็นฝาจุกอย่างนี้เนาะ แล้วก็ใส่ หัวถังกันเลย
อันนี้ประกอบสายนะครับเสร็จแล้วเนี่ย
ตัวนี้สายเสร็จแล้วนะครับสายเสร็จแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ เอาไว้ บีบนะครับเวลาเราพ่น
อันนี้ก็เป็นคันโยก
ต่อไป คันโยกนะครับเพื่อ เพิ่มแรงดันในถังเนาะ ขอดูตรงนี้หน่อยพ่อ
มี
อ๋อมันจะมีตัวนี้เสียบเสียบเข้าเฉยๆ
มันมีเสียบ เดี๋ยวมันมีตัวล็อกไหม ไม่มีตัวล็อกเนาะ
เสียบเข้าเฉยๆ
เสียบเข้าที่เสีย ตัวนี้มันจะมีตัวล็อกอยู่ โอ้โห หรือเปล่าไม่ใช่
ไม่ใช่ตัวเล็กเลยป่ะ
อ่า
น่าจะงั้นแหละ หันออกเปล่า
มันหันออกอย่างนี้วะ
อืมน่าจะงั้นแหละงั้นแหละ หาไปข้างนอก มันก็จะมีกิฟนะครับกิฟ
เหรียญทำไมมีตัวเดียว ตกหรือเปล่า
ใส่ตัวกันโยกใส่แหวนนะครับ แล้วก็เป็นกิฟล็อก อ๋อแล้วก็ต้องบิดนะครับ บิดตรงกิฟเนาะให้มันอยู่
ตัวนี้มันก็มีคลิปรัดอยู่นี่หว่า
ใช่ใช่มีกิฟรัดนี่พอ ถ้าตรงนี้
ก็ เราต้องรัดตรงไหน
นั่นแหละเอาใส่ตรงนั้นแหละ
ไหนดูมัน
นั่นแหละกิฟจะออกตรงนั้นอันนั้นแหละนั่นแหละ
เออนี่ล็อก มันจะมีตัวล็อกมันอยู่เนาะ
อืม
นี่เอาตัวล็อกมัน
ดึงออกมาปะ
เออตัวตัวล็อกมัน เป็นตัวล็อกอยู่ อ่านี่ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว นี่ก็ใส่ที่
ตัวนี้ใส่กิฟหรือบ่ได้ใส่บ่
ใส่แล้วไม่ได้ใส่
อ้าวมันก็ยังมีหูอยู่
มันเป็นตัวล็อกเป็นของมันอยู่
ล็อกรู้เลยหรอบ่
อืม
อ๋อ
ใส่อะไรแหวนตัวนี้
อืมแหวนตรงนู้น
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่แหวนที่นี้ อืม
นี่เป็นคันโยก ต่อต่อจากคันโยก จะมีแหวนนะพ่อเนาะ
อืมแหวน กิบรัด
มีแหวนกิฟรัดแล้วก็บิดกิฟเลยนะครับ
อ่า
เพื่อให้มันหลุดเนาะ
เป็นคันโยกของมันอยู่นี่
และนี่ก็เป็นคันโยก
มันก็จะมีแหวนเหมือนกัน อ่ากัน
ตัวนี้คืออะไร
ตัวนี้ตัวล็อกของมัน ตัวนี้
น่าจะประมาณนั้นแหละ
อ่าใส่นี้ ตัวนี้มันต้องใส่ เอาเนี่ย
สวมเข้าไป
เนี่ย
ต้องสวมใส่รูไหม
เดี๋ยว ลุงกันเลย
อืม อืม
ตัวมีคลิปล็อกตัวนึง
นี่มันจะพอดีกับตรงนี้เลยครับเนี่ย
อ่า ตัวนี้มันเป็นลูกยางใส่กับฝาวาล์ว
นี่ก็เป็นกิฟก็ใส่กิฟอีกตัวหนึ่ง มันก็จะมีรู
นี่เดี๋ยวก่อนเนาะ อ่า อ่าตัวนี้ตัวตัวนี้มันก็เป็นตัวล็อกคันโยกเนาะ
ตัวเก็บอ่ะ
ตัวเก็บเวลาเราเก็บแล้วก็ อย่างเงี้ย
อืม
แล้วตัวนี้มันจะมีตัวล็อกอยู่นี้อีก
อันนี้ก็ก็คือมันจะมีกิฟล็อกสองตัวตัวนี้กับตัวนี้
เออที่ล็อกสองตัว อันนี้เราก็เอามาเอาปิดปิดอันนี้มันก็คือ
ตรงข้างล่าง นี่ก็คือพร้อมใช้งานแล้ว
คือพร้อมใช้งานเสร็จแล้วเรียบร้อย
ส่วนส่วนตัวนี้ก็เป็นตัววาล์ว
ส่วนตัวนี้เป็นเป็นตัววาล์วดันน้ำกิ๊บก็เก็บไว้เป็นอะไร
ก็กิฟก็ เก็บไว้อะไรโอเค
อย่างนี้
ก็เสร็จแล้วทุกคน
เสร็จแล้ว
แล้วใช้งานพ่อทำไงสอนหน่อยดิพ่อ ก็เสร็จแล้วนะครับกับการสอนประกอบถังพ่นยาหรือปุ๋ยของเรานะครับกับหัวไร่ไปนา Channel วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าบ๊ายบาย